อ่ะสบายดีท่านผู้ชม มื้อนี้ก็มาพบกับ Jalad Saliya คือเก่าเนาะ มื้อนี้ข้อยก็สิพาท่านท่านผู้ชมไปเบิ่งอ่า การรีวิวเกมของเราเนาะ ลิวิวเกมโจรปล้นทรัพย์คือเก่า ใน นี่ก็ ต่อจาก อี พี ที่ สองเนาะมาเป็น อี พี ที่สาม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทางช่อง Jalad Saliya แหน่เด้อท่านผู้ชม อ่ะเนาะบัดนี้เราก็สิพา ท่านผู้ชมไปเล่นได้เนาะอ่ะไปเบิ่งนำกันเด้อท่านผู้ชม ไปเลย ง่ายก่อนเนาะ อ่ะเนาะเราก็สิพาไปเล่นด่านต่อจากด่านที่หกมาเป็นด่านที่เจ็ดใน อี พี ที่สาม อ่ะเนาะว่ามันสิเป็นจั่งใดก็ฝาก ติดตามเด้อท่านผู้ชม ไปเล่นกันเลย เนาะเบิ่งว่าสมบัติมันอยู่ไสเนาะ เป้าหมายเราคือสมบัติใหญ่เนาะ เนาะเราก็สิไปเอาเนาะ ไปเข้าไปเลยตอนนี้ ลองกับเพิ่นก่อน ออกเลยเนาะโอ้ยสุดท้ายก็สำเร็จจนได้เนาะท่านผู้ชมโอ้ยถือว่าเก่งหลายเก่งหลาย สมมุติกับท่านแต่ว่าของขวัญบ่เต็มก็อย่างมันเนาะว่าแต่เฮาผ่านด่านได้ เออเก่งหลาย เฮาก็สิไปดินอีก ในด่านที่แปดเนาะ ไปดินกันเลย สุดท้าย คนที่จ้างเฮามาก็ถูกจับไปเนาะนี่ก็ดีใจเนาะเฮาก็ได้ ของขวัญได้อ่าเงินค้ำหลายเนาะจนเต็มกระทงเนาะ อ่า ไปต่อกันเลย จังหวะนี้เนาะสิไปปล้น เฮือนของแก๊งมาเฟียใหญ่เนาะ ตอนนี้นะอ่า ทางโจรปล้นทรัพย์เฮาก็ได้ถูกรังแกเนาะโดยอ่า นักเลงกล้ามใหญ่เฮาเนาะ โดยเพิ่นคิดแผนออกว่าสิให้ อันนี้ ทางโจรปล้นทรัพย์เฮาไปปล้นอยู่ไสเนาะวันนี้วางแผนเอาเนาะ เนาะสิพาไปดินเลย เนาะ ก็ได้จ้างมาเด้เนาะตอนนี้ ทางอ่ะ โจรปล้นทรัพย์เฮาก็ว่าส่ำนี้ เป็นเรื่องจิบจอกเนาะที่จะเข้าไป ง่ายๆ สู่เมืองก่อนเนาะ ร้านนี้ก็มีอันนั้นเนาะ มีแนวกวาดเนาะ กวาด มีแดเซอร์จับจับไว้เนาะ ให้ย่างผ่านก็ เข้าไปเลยเด้อ เซ็กกูเซ็กกู เออไปเซยเนาะปุ่นเอาแบบง่ายได้เด้อเนาะเข้าไป สุดท้ายก็ได้ผลเนาะ อ่ะเนาะใน อี พี นี้เฮา อี พี ที่สามนี่ก็สิมีแต่ซ้ำนี่เนาะ เอาแบบ ได้ไว้เนาะได้คนได้ของขวัญไว้เนาะได้ ทรัพย์ของเขาไว้เนาะโดยที่ว่าตำรวจจับได้เฮาก็ไล่ใส่วิธีแลนของโจรปล้นทรัพย์นั่นแหละเนาะ แลน จนตำรวจไล่ตามบ่ได้เนาะใน อี พี นี้เฮาก็สิจบไปถ้าไปเบิ่งใน อี พี ที่สี่เด้อท่านผู้ชมถ้าบ่ม่วน ถ้าว่าเป็นจั่งใดบ่ม่วนบ่ซื่อก็ ขอโทษขออภัยนำกันเด้อเนาะเพราะว่าช่องเฮาก็พวมได้เฮ็ดได้ปะพวมได้ปากได้เว้าพวมได้เฮ็ดกล้าเฮ็ดกล้าทำ เฮาสิ่งใดที่ว่ามันบ่ถูกใจท่านผู้ชมก็ขอโทษขออภัยนำเด้อ ไปเนาะ